ถ้าไฟฟ้าดับเราจะทำยังไงกันดี แล้วถ้าไม่มีไฟฟ้า เราจะใช้ชีวิตกันยังไง เพื่อป้องกันไม่ให้วิกฤตพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้น ผมว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีและรอบคอบกันตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมน้องแมกกะวัตยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังน้อย ในอาณาจักรของผมที่เมืองไฟฟ้า Electric City เพื่อนๆคิดว่าบ้านหลังหนึ่งจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างครับ งั้นเรามาลองสำรวจกันดีกว่านะครับว่า บ้านของผมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรกันบ้าง อุ๊ย ไฟดับ เพื่อนๆครับ ถ้าเราไม่รู้จักที่จะช่วยกันประหยัดไฟ ก็มีสิทธิ์ใช้ชีวิตในความมืดแบบผมนี่แหละครับ เสียชื่อน้องแมกกะวัตหมดเลย ผมแค่ลืมปิดสวิตช์ไฟ ลืมปิดทีวี ลืมปิดแอร์ แล้วก็ทิ้งไว้ทุกอย่างเองก็มันรีบนี่นา โอ้ยโอ้ย นี่เป็นสถานการณ์จำลองเพียงเล็กๆนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในบ้านที่ผมสร้างขึ้น เพื่อให้เพื่อนๆได้มาสัมผัส และรับรู้ไปพร้อมๆกันครับว่า แค่ไฟดับในช่วงเวลาสั้นๆ ผมว่าชีวิตเราก็ลำบากกันแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องไม่ลืมนะครับว่า นอกจากไฟฟ้าจะช่วยให้ชีวิตประจำวันของเราสะดวกสบายขึ้นแล้ว ไฟฟ้าก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อย่างอุตสาหกรรมโรงงาน การเกษตร การคมนาคมขนส่ง หรืองานด้านบริการต่างๆ หากเกิดวิกฤตไฟฟ้าขึ้นจริง ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นทางที่ดีเราก็ควรใช้ไฟฟ้าเท่าที่จำเป็น รู้จักปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้า ดึงปลั๊กออกเมื่อไม่ใช้งาน ก็ช่วยประหยัดไฟฟ้าได้แล้วล่ะครับ อย่ารอให้วิกฤตพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นกันเลย เริ่มที่ตัวเราก่อนเลยนะครับ